หน้าร้อนเมืองซากุระ อากาศร้อนประมาณ 50-60 องศา
ร้อนมากเลยล่ะค่ะ
การเดินข้ามถนนแบบนี้อาจทำให้เกิดอาการเป็นลมได้
ร้อนจริงๆนะคะ
ผมเตือนแล้วครับว่าอาจเป็นลมได้
ร้อนมากๆแต่แบบว่าภารกิจนี้ฉันจะต้องเป็นคนทำเพียงแค่ผู้เดียว
เจ๊คนสวยของเราจำเป็นต้องเดินข้ามถนน
ใช่แล้วล่ะค่ะฉันมีความจำเป็นที่จะต้องเดินข้ามถนนในทุกๆวันทุกเวลา 24 ชั่วโมง
ตอนนี้อากาศร้อน ร้อนถึงร้อนที่สุด
ร้อนจนฉันใกล้จะเป็นลมเอาเป็นลมเลยดีกว่า
แย่แล้วครับ ตอนนี้เจ๊คนสวยเป็นลมไปซะแล้ว
เป็นลมแล้วค่ะ
อากาศแบบนี้ต้องระมัดระวังตัวนะครับท่านผู้ชม
อากาศร้อนชะมัดเลยนะ
พี่เอกไม่อยากออกไปไหนเลยอ่ะพี่ฝน
แล้วมายืนตากแดดหน้าบ้านทำไม
ไม่ได้ยืนตากแดดแต่ว่าออกมานี่ต้องปรับอุณหภูมิก่อนเดี๋ยวเราจะไปซื้ออะไรกินไม่ใช่หรอ
อ๋อใช่จริงด้วยพี่ฝนอยากกินน้ำแข็งใส
งั้นเราไปซื้อน้ำหวานที่ร้านสะดวกซื้อมาทำน้ำแข็งใสกันดีกว่า
ดีจังเลย
แวะซื้อปลาทูให้ด้วยได้เปล่าเอาแบบแช่เย็นๆเลยนะ
ปลาทูแช่แข็งเหรอปุ๊กปิ๊ก
ไม่ต้องถึงกับแช่แข็งก็ได้
เดี๋ยวก่อน นั่นพี่สาวของเราเป็นอะไรกันน่ะ
เกิดอะไรขึ้นนะครับ
ร้อนมากเลยนะคะ ทำใจดีๆไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวฉันจะช่วยพัดให้ก็แล้วกันนะคะ
สงสัยเขาจะเป็นลมนะพี่เอกรีบลงไปดูเร็วเข้า
ใช่ฉันร้อนมากเลย
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
คือว่าพี่สาวคนสวยที่เขาเดินข้ามถนนอยู่ทุกวันนะคะวันนี้อากาศร้อนเป็นพิเศษเขาก็เลยเป็นลมนะคะ
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เองทำยังไงกันดีล่ะครับ เอางี้ดีกว่า
ยังไงล่ะงั้นล่ะคะ
หยุดเดินไงครับหยุดเดินสัก1วันได้ไหม
หยุดเดินไม่ได้แล้วค่ะมันเป็นภารกิจของฉันเพียงแค่ผู้เดียวถ้าฉันไม่เดินแล้วก็เมืองซากุระอาจจะเกิดความวุ่นวาย
งั้นเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับว่าจะพอช่วยอะไรได้บ้างนะ
อากาศตรงนี้มันร้อนมากๆแถมสี่แยกไฟแดงตรงนี้ก็ ร้อนสุดๆไปล่ะ
บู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 
ปุ๊กปิ๊กโบว่าไงหรอ
เจ้าโบบอกว่ามีหลังคาก็ดีนะ
หลังคางั้นเหรอ
ฮะ โอ้โหเป็นความคิดที่ดีมากเลยโบ
ใช่เป็นความคิดที่ดี
งั้นเดี๋ยวพี่เอกจะทำหลังคาไว้สำหรับให้พี่สาวคนสวยของเรามาเดินได้อย่างสบายใจ
สบายสบาย
ถูกต้อง เอาละก่อนอื่นก็ต้องมีเสาก่อนนะ
เสาไว้วางหลังคาเหรอ
ต้องมีเสาก่อนที่ฝนแล้วเสาก็ต้องสูงพอสมควร นี่ทาสีกันสนิมให้เรียบร้อย
โอ้แบบนี้ดีจังเลย
จากนั้นก็ทำเสาแบบนี้ขึ้นมาสัก4ต้นพอไหมนะ
พอแล้ว
พี่เอกคิดว่า4ต้นอาจจะไม่พอนะ เอาแบบนี้ดีกว่า
โอ้โหเสากว้างมากเลยนะหลังคาแบบนี้จะต้องคุมได้ทั้งหมดแน่นอน
ใช่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวรถจะวิ่งไงคราวนี้ถ้าพี่เอกไม่ทำแบบนี้โครงหลังคาก็จะไม่พอดีกันอะต้องทำให้มารับกับโครงหลังคาแบบนี้
อ๋อต้องทำให้กว้างๆใช่ป่ะ
ทำสีเขียวด้วยเวลาใครผ่านไปผ่านมาจะได้สบายตา
สีเขียวแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน
สูงแบบนี้รับรองว่ารถมาไม่มีทางโดนแน่นอน
ใช่
แล้วก็ทำหลังคาซ้อนกันขึ้นไปแบบนี้อีก
ทำหลังคาซ้อนโอ้แบบนี้ดีชะมัด
ใช่แล้วเผื่อเวลาที่ฝนตกก็จะได้ไหลลงไปปกติได้นะ เอาละนะหลังจากซ้อนหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่เอกก็จะไปทำหลังคาของอีกสองฝั่ง
โอ้แบบนี้ง่ายเลย
นี่ไงแล้วก็มาประกบกันได้พอดี
ใช่พอดีมากแบบนี้พี่สาวคนสวยของเราจะต้องเดินข้ามถนนได้อย่างสบายใจ
ข้ามถนนพี่ฝน
อ่ะเอาใหม่พูดใหม่ก็ได้
<laughs> เดี๋ยวตรงนี้นะเราก็ใส่สามเหลี่ยมลงไปแบบนี้
ได้แล้ว
คราวนี้หลังคาก็จะครอบสวยงาม
ฝนตกก็ไม่เป็นไร
ถูกต้องฝนตกก็ไม่ต้องกังวล
เดี๋ยว กังวลสิข้าง
กังวลทำไม
บนยังไม่มีอะไรเลยเนี่ยว่างเปล่า
ไม่เป็นไรหรอกมั้งงั้นเดี๋ยวก่อนที่จะทำให้สำเร็จเสร็จเรียบร้อย หิวข้าว
หิวน้ำมากเลยร้อน
มันร้อนไงเราทำที่ร้อนๆอย่างนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะ
เราไปหาอะไรกินกันก่อนดีไหม
เป็นความคิดที่ดีมากเลยเดี๋ยวผมกลับมานะครับอย่าเพิ่งลุกไปเดินล่ะ
ยังเดินไม่ไหวแล้วค่ะตอนนี้ร้อนเกินไป
แล้วทำไมถึงไม่เข้าไปนั่งพัดกันข้างในห้องแอร์ล่ะครับ
เดี๋ยวใครไม่รู้ว่าฉันเป็นลม
ฮะ <laughs> แบบนี้ก็มีเหรอ งั้นเดี๋ยวเรารีบขับรถไปหาอะไรกินแล้วกลับมาทำหลังคาต่อให้เสร็จดีกว่านะพี่ฝนนะ
ไปที่ร้านแคทคาเฟ่
ร้านแคทคาเฟ่ใช่เปล่า
ใช่แล้ว
เกือบเลยเนี่ยเมื่อกี้พี่เอกว่าจะไปกินนอกเมืองสักหน่อย
กินที่นี่ก็ได้นะกินไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะไอศครีม
ไอศครีมที่นี่มีด้วยเหรอ
มีแบบถ้วยใหญ่มากเลยน่ากินอร่อยรสสตรอเบอรี่
พี่ฝนสั่งไอติมรสปลาแซลมอนให้หน่อยดิ
มีที่ไหนนะปุ๊กปิ๊ก
อยากกินอ่ะ
มีน้ำแข็งแช่ปลาได้ปะ
บูบูบู
<laughs> โบกินอะไรโบ
โอ้ย ดูเจ้าโบกินสเต็กนี่ฉันกินไม่ได้อ่ะ
งั้นนายกินข้าวกับฉันก็แล้วกันนี่ฉันสั่งข้าวผัดมา
อันนี้ข้าวผัดแล้วเนี่ยข้าวผัดกุ้งเหรอ
ใช่ข้าวผัดกุ้ง
งับงับอร่อยมากเลยเนี่ยทุกคน
อร่อยมากเลยร้อนร้อนร้อน
เดี๋ยวกินเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องเข้าไปตรงนั้นนะเนาะ
ร้อนมากเลยเมื่อกี้นี่นะ
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปทำหลังคาต่อดีกว่าพี่เอกคิดว่าร้อนแบบนี้ถึงมีหลังคาก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายนะพี่ฝนนะ
อ๋อเราก็ใช้หลังคาที่กันความร้อนไง
แต่ว่าถ้าเราไม่เปิดให้แสงแดดลงมาบ้างตรงนั้นก็จะมืดไปหมดเลยนะ
แล้วเราจะทำยังไงดี
อ๋อ
หลังคาใสหลังคาใส
ถูกต้องเลยกำลังจะพูดเลย
แย่งพูดก่อน
เราทำหลังคาใสๆก็ได้นะ
อ่ะได้เลย
เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยพี่เอกก็จะต้องบินขึ้นไปข้างบนเพื่อไปสำรวจดูก่อนว่าตรงไหนวางหลังคาใสได้นะพี่ฝน
ได้เลย
ตรงกลางทั้งหมดเลยแล้วกันนะ
โอ้โหตรงกลางทั้งหมดก็ร้อนแย่นะสิ
ไม่เป็นไรพี่ฝนถ้ามันไม่ใสมันจะเดินลำบากไงมืดอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่แล้ว ตรงนี้มีไฟอยู่แล้ว เพราะนั้นกลางคืนก็คงไม่มืดเท่าไหร่
งั้นก็ทำได้เลย
เอาละหลังจากที่เบรกเดินสำรวจครบรอบแล้วเราสามารถเดินได้โดยที่ไม่โดนแดดเผาแล้วนะ แต่ว่า ข้างบนเนี่ย มันก็ยังมีไอร้อนอยู่นะ
พี่ฝนรู้แล้ว
อะไรอ่ะ
ติดแอร์
ติดแอร์เพิ่มด้วยเหรอ
<laughs> ติดพัดลม
โอเคงั้นเดี๋ยวจะลองดูแล้วกันนะว่าสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างน่าสงสารนั่นน่ะนั่งเป็นลมอยู่นั่นน่ะ
ใช่ เป็นลมตั้งนานแล้วเนี่ย
แล้วทำไมถึงไม่พาเข้าไปข้างในสักทีเนี่ย
เขาคงอยากจะรู้ว่าพวกเราจะมาทำอะไรที่อะไรนะสีแยกไฟแดงของเขาหรือเปล่าไง
นี่ไงตอนนี้พี่เอกเปลี่ยนเป็นกระจกแต่ว่าใช้เป็นสีเขียวแทน
ทำไมไม่ใช้สีฟ้าล่ะ
ใช้สีฟ้ามันก็ตัดกันเกินไปนี่เดี๋ยวจะทำกระจกตรงนี้ด้วย
กระจกใสกั้นไว้เหรอ
กระจกตรงขอบข้างแบบนี้
อ๋อก็ดีเหมือนกันนะ
พอใส่แบบนี้ปุ๊บแดดก็จะไม่ลงมาตอนที่เป็นทิศตะวันออกกับทิศตะวันตกที่พระอาทิตย์ขึ้นลงไง
แดดก็จะไม่ร้อนใช่เปล่า
ไม่ร้อนมากนี่ไงพี่ฝน
อ๋อได้เลย
จากนั้นพอใส่กรอบจนครบเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แล้วไงต่อ
พี่เอกก็จะเข้าไปดูข้างใน
เข้าไปดูข้างใน
แล้วนำแอร์มาติดแบบนี้
อ๋อ โอ้โหดีจังเลยแล้วเราจะต่อไฟทางไหน
เราใช้ไฟโซลาร์เซลล์
อ๋อจริงเหรอ
นี่ติดครบเลย4ด้าน8 ตัว
ทันสมัยมากเลย
เปิดไม่ต้องกลัวพังกันไปเลย
ก็ทันสมัยสุดๆไปเลย
แค่นี้เจ๊คนสวยของเราก็เดินอย่างเย็นสบายใจแล้วนะ
ใช่พี่สาวคนสวยของเราก็จะได้ไม่ร้อนจะได้ไม่เป็นลม
ลองไปเรียกเขาซิว่าเขาฟื้นหรือยัง
พี่สาวคนสวยคะฟื้นหรือยังคะ
พี่ครับตอนนี้ผมทำที่เดินมีหลังคาติดแอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้ขอบใจมากเลยฉันนั่งมองอยู่ตั้งนานว่าพวกเธอจะทำยังไงกันต่อ
งั้นลองไปทดสอบดูดีไหมล่ะครับ
ก็ดีเหมือนกันนะจ๊ะ
แบบนี้ก็เดินได้สบายเลยนะดูนี่สิ
อ๋อเดี๋ยวก่อน มีความเย็นออกมาแล้ว
ใช่แล้วมีความเย็นออกมารอบๆด้วยดูโอ้โหมีไอ
เย็นชื่นใจมากเลยแบบนี้ฉันก็เดินทั้งวัน 25 ชั่วโมงยังไหวเลยค่ะ
ใช่แล้วเดินแบบนี้ทั้งวันก็ยังไหวเลยนะครับ
ใช่แล้วแล้วขอบใจมากเลยนะเนี่ยดูสิชื่นใจเย็นสบาย
ดีนะเนี่ยเราใช้พลังงานที่เป็นแสงอาทิตย์ให้เป็นประโยชน์ไปเลย
ใช่แล้วแล้วจ้ะเดี๋ยวก่อนนะงั้นเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวฉันจะมีรางวัลตอบแทนให้พวกเธอก็แล้วกัน
ไม่เป็นไรครับพวกเราไม่ได้อยากได้อะไรเห็นเดินแล้วมีความสุขก็ดีใจแล้วครับ
โอ้พวกเธอเป็นคนดีจังขอบใจนะ
ขอบคุณมากเลยนะครับแต่เราเป็นคนดีอยู่แล้ว เอาละพี่ฝน
ว่าไงเหรอ
ภารกิจวันนี้ของเราก็สำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะหลังคาติดแอร์สำหรับเดิน
ฮะใช่แล้วใใช่แล้ว
ยอดเยี่ยมมากเลยนะเนี่ยฉันก็ยืนดูอยู่ต้องนานแล้วเนาะ
อ๋อคุณลุงผอ.
ใช่แล้วฉันก็เดินอยู่ตรงนั้นก็เหนื่อยเหมือนกันร้อนๆเลยมาขอหลบตรงนี้หน่อยแอร์เย็น
อ๋อ ได้เลยค่ะได้เลยค่ะตรงนี้เป็นพลังงานแสงอาทิตย์
ได้เลยนะครับพลังงานแสงอาทิตย์แบบนี้ใช้ได้เรื่อยๆเลยยกเว้นมีเมฆมาบังนะครับ อ๋อแบบนั้นน่ะเหรอแต่ไม่ต้องกลัวหรอกหน้าร้อนแบบนี้ก้อนเมฆแทบจะไม่มีเลยนะ
ใช่แล้วล่ะค่ะเงยหน้ามองขึ้นไปมีแต่ท้องฟ้า
คือว่าฉันมีอะไรอยากจะรบกวนเล็กน้อย
อ๋อได้เลยค่ะวันนี้เพื่อเราว่างพอดีค่ะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องวันนี้ก็ได้แต่ช่วยตามมากับฉันหน่อยได้ไหมอะ
ตามมาอ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
ไปไหนอะครับผอ. คือว่าไปที่หน้าโรงเรียนหน่อยได้ไหมล่ะครับ
อ๋อที่หน้าโรงเรียนมีอะไรให้พวกเราช่วยซ่อมหรือเปล่าคะ
ยังไม่ต้องซ่อมหรอกครับให้มาดูพื้นที่ก่อนดูสิโอ้โฮร้อนแสบตาเลย
ใช่ค่ะตรงนี้ร้อนมากเลย
คือว่า
คะ
เดี๋ยวลงจากรถให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
อ๋อค่ะ
คือว่าผอ.ก็อยากได้หลังคาตรงนี้เหมือนกันน่ะ
เดี๋ยวก่อน <laughs> อ่ะ
<laughs>
ยังไงดีพวกเรา
ก็คงจะต้องทำคราวหน้าแล้วกันนะพี่ฝน